www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
เอาละครับ เราต้องบอกตัวเองแล้วนะครับว่าเรามาลดน้ำหนักกันดีกว่านะครับมาเลยดีกว่า หลักการของเราเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือใน 1 วันเนี่ยเราจะต้องกินอะไรก็ตามเนี่ยให้น้อยกว่า 2,000 แคลอรี่ครับ กินหรือว่าเอาอะไรเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเอาให้มันต่ำกว่า 2,000 แคลอรี่แล้วกันนะครับจำไว้แค่นี้ครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นครับ อันดับต่อมานะครับก็คือตั้งเป้าเลยครับว่าเราจะลดน้ำหนักลงไปให้เหลือเท่าไหร่ครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยากฝากคุณผู้ชมนะครับก็คือให้ลดน้ำหนักเผื่อไว้สักกิโลถึง 2 กิโลนะครับเพื่อให้ร่างกายของเรานะครับปรับสภาพครับหลังจากเราลดน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้มันกลับมาสู่ช่วงเวลาของการใช้ชีวิตปกติ และช่วงเวลาของการควบคุมน้ำหนักไม่ให้เกินไปกว่าที่เราตั้งไว้เนี่ยนะครับหลักการสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าจะลดน้ำหนักเนี่ยนะครับอย่างน้อยคุณต้องใช้เวลาในการลดน้ำหนักนะครับอย่างน้อยนะ3 เดือนครับคุณสามารถใช้เวลาในการลดน้ำหนักได้นานกว่านั้นนะครับไม่ว่าอะไรแต่อย่างน้อยต้อง 3 เดือน อย่าลดเพียงแค่เดือนหนึ่งปุ๊บแล้วก็พอแล้วหรือว่า 2 เดือนปุ๊บพอแล้ว เพราะ 3 เดือนเป็นอย่างต่ำเนี่ยนะครับมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคุณ และที่สำคัญที่สุดจะเป็นการลดขนาดกระเพาะของคุณด้วย หนึ่งในอุปกรณ์ที่คุณต้องถือว่าเป็นเพื่อนของคุณเลย เพราะต้องเจอหน้ากันทุกเช้า เจอหน้ากันทุกเย็นนะครับก็คือนี่ครับ ตาชั่งครับ แล้วไม่ใช่ตาชั่งธรรมดานะ คุณควรจะใช้ตาชั่งแบบดิจิตอลนะครับ เหตุผลที่คุณต้องใช้ตาชั่งนะฮะแบบดิจิตอลนะครับ เพราะว่ามันละเอียดมากๆครับ มันไม่ใช่ตาชั่งแบบเข็มนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะบอกจุดทศนิยมนะครับแบบเป๊ะๆเลยว่าน้ำหนักคุณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่บ้าง และที่สำคัญที่สุดนอกจากคุณจะชั่งแล้ว ควรจะมีการจดไว้บ้างนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยน้ำหนักของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ แล้วเรื่องของราคาเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เพราะว่านี่เลยครับ700 บาทคุณก็สามารถหาซื้อตาชั่งแบบดิจิตอลได้แล้วนะครับอย่าลืมกินอาหารบางทีเนี่ยคุณกินเป็นพันทำไมตาชั่งแบบดิจิตอล700 บาทถึง 1,000 บาทเนี่ยคุณจะหาซื้อไม่ได้ครับเล็กๆน้อยๆเทคนิคในการเลือกซื้อตาชั่งแบบดิจิตอลเนี่ยนะครับโอ้โหง่ายมากๆเลยครับขึ้นชั่งไอ้บนตาชั่งเนี่ยนะครับ2ครั้งด้วยกันครับขอให้ตัวเลขออกมาแบบเป๊ะๆเท่าๆกันทั้ง2ครั้งแค่นี้ก็ถือว่าตาชั่งตัวนี้มันมีความเสถียรแล้วนะครับ ย้อนกลับมาคุยกันหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปว่าเฮ้ยระยะเวลาในการลดน้ำหนักเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้เวลา 3 เดือนขึ้นไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะเราต้องการให้คุณเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินและที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือปรับเปลี่ยนหรือว่าลดขนาดของกระเพาะนั่นเองครับถ้าคุณลดน้ำหนักอยู่ระยะเวลาเพียงแค่1เดือนเท่านั้นเนี่ยนะครับขนาดของกระเพาะคุณเนี่ยมันจะไม่มีการยุบลงครับตามปกติแล้วสมมุติว่าคุณเนี่ยชอบรับประทานอาหาร มื้อละ2จานถ้าเกิดว่าคุณลดน้ำหนักในระยะเวลาแค่1เดือนเนี่ยขนาดกระเพาะของคุณเท่าเดิมคุณก็ยังคงมีความต้องการที่ว่า1มื้อคุณอยากจะกินอาหาร2จานเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเกิด3เดือนขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับขนาดกระเพาะของคุณก็จะมีขนาดที่มันเล็กลงย่อส่วนลงไปมื้อหนึ่งปกติกิน2จานถ้าคราวนี้เนี่ยเลย3เดือนขึ้นไปปุ๊บเนี่ยกินจานเดียวเนี่ยก็จุกแล้วครับ การปรับพฤติกรรมการกินนะครับถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับในการลดน้ำหนักนะครับและเป็นการการันตีให้กับตัวเราเองนะครับว่าเราจะไม่กลับมาอ้วนอีกนะครับเอาละครับเราได้รู้กันไปแล้วนะครับว่าหลักการในการลดน้ำหนักเนี่ยต้องทำยังไงนะครับย้ำอีกครั้ง 1 ก็คือ 1 วันเราจะต้องกินให้น้อยกว่า 2,000 แคลอรี่และเราก็ต้องมีการตั้งเป้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าน้ำหนักของเราเนี่ยเราจะลงไปได้ถึงเท่าไหร่และที่สำคัญที่สุดทริคเล็กๆน้อยๆก็คือต้องลดเผื่อไว้สักกิโลถึง2กิโลเพื่อให้ร่างกายมีเวลาในการปรับสภาพกลับเข้าสู่การใช้ชีวิตปกติหรือว่าช่วงเวลาของการควบคุมน้ำหนักนะครับ เอาละครับคราวนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจอห์นวินยูเนี่ยนะครับทำยังไงครับถึงลดน้ำหนักได้ลงไป20กว่าโลเลยนะครับนะอ่ะโอเคเริ่มต้นกันเลยดีกว่าจากเดิมตั้งไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่90กิโลจะลดลงมาให้เหลือ70กิโลกรัมแต่แน่นอนอย่างที่บอกไปว่าทริคของเราก็คือลดเผื่อไว้สักกิโล2กิโลเพราะฉะนั้นเราต้องลดให้เหลือ68กิโลกรัม วันหนึ่งเนี่ยนะครับเรารับประทานอะไรบ้างพฤติกรรมการกินเป็นสิ่งสำคัญวันหนึ่งต้องทานไม่เกิน 2,000 แคลอรี่ผมเองเนี่ยนะครับเลือกรับประทานอาหารแล้วก็ใช้วิธีการนับแคลอรี่แบบค่อนข้างซีเรียสเลยทีเดียวถึงทำให้น้ำหนักของผมเนี่ยลดลงมาได้เยอะนะครับมาดูกันดีกว่าว่า1วันเนี่ยผมทานอะไรบ้าง เริ่มต้นที่มื้อเช้าครับมื้อเช้าเนี่ยเพื่อสุขภาพของเราที่โอ้โหเราต้องการทั้งวิตามินแล้วก็ความอิ่มท้องผมเลือกที่จะกินซุปครับซุปผักนั่นเองหรือว่าแกงจืดเนี่ยแหละนะครับก็คือให้แกงจืดของเราเนี่ยมีผักเยอะๆเน้นพวกผักสีเขียวอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าเป็นผักที่มันมีพวกของไอ้กากใยหรือว่าไอ้พวกของไฟเบอร์เนี่ยยิ่งดีใส่หมูเข้าไปได้นิดหน่อยแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยใส่ไก่ดีกว่านะครับแคลอรี่มันก็ต่ำลงมากว่าหน่อยนิดนึงนะครับนะแล้วก็มันเน้นไปทางโปรตีนซะมากกว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นซุปผักเน้นๆใส่ไก่บ้างเล็กน้อยอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก100ถึง150แคลอรี่แล้วกันยังไม่หมดแค่นี้ผมเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆตามปกติแล้วต้องกินกาแฟสดซึ่งกาแฟสดเนี่ยนะครับที่บอกว่ามีทั้ง300แคลอรี่เนี่ยเพราะอะไรเพราะนอกจากกาแฟแล้วเนี่ยเขาใส่ทั้งนมใส่พวกครีมใส่พวกนมข้นเข้าไปเนี่ยมันจะไม่อ้วนได้ยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไปเลยครับสิ่งที่เราต้องการคือคาเฟอีนถ้าเกิดว่าเราต้องการคาเฟอีนงั้นก็กินกาแฟเพียวๆใส่กาแฟ ลงไปในน้ำเติมน้ำแข็งเข้าไปดูดเข้าไปมันไม่มีรสชาติหวานๆแบบนี้เนี่ยมันมีแคลอรี่เพียงแค่10แคลอรี่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมื้อเช้าของผมเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณ160แคลอรี่อยู่ได้จนถึงช่วงกลางวันถ้าเกิดว่ายังหิวอยู่ก็สามารถเอาซุปขึ้นมาทานได้อีกแต่สำหรับผมเองค่อนข้าง hardcore ไปทานอีกทีเลยเนี่ยก็เป็นช่วงเย็นเลยนะครับ มื้อเย็นเนี่ยนะครับผมก็เช่นเคยครับทานซุปเนี่ยแหละครับกินซุปเข้าไปกินแกงจืดเข้าไปครับเน้นผักแล้วก็เป็นเรื่องของพวกเนื้อสัตว์อย่างพวกไก่เนี่ยก็เน้นโปรตีนไปอย่างที่บอกไปก็อยู่ที่ประมาณสัก150แคลอรี่และที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมจะทานโยเกิร์ตด้วยครับเพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายสำหรับตัวผมเองนะครับผมเนี่ยเป็นคนไม่กินผลไม้เพราะฉะนั้นโยเกิร์ตช่วยได้โยเกิร์ตเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าหาซื้อทั่วๆไปเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ160ถึง200กว่าแคลอรี่นั่นเองแต่ว่าถ้าเราเลือกหน่อยลอง เล็งดูดีๆหน่อยว่าเฮ้ยมีโยเกิร์ตแบบ low fat หรือว่าโยเกิร์ตที่มันมีแคลอรี่ต่ำๆไหม ถ้าหาดีๆมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 80-90 แคลอรี่นะครับ ลองหาดูครับ รับรองว่ามีแน่นอน เพราะฉะนั้นมื้อเย็นของผม 150 แคลอรี่ บวกกับโยเกิร์ตอีก 1 กระปุกก็ประมาณสักตีส้น100 แคลอรี่เลยผมปัดให้เลย ก็เป็น 250 แคลอรี่ สรุปว่าทั้งวันแล้วเนี่ยนะครับ ผมเอาพลังงานหรือว่าแคลอรี่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยประมาณสัก 500 แคลอรี่ อีก 1,500 แคลอรี่เนี่ยนะครับ มันก็จะไปดึงเอามาจากส่วนที่มันสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายของผมเนี่ยแหละครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ผมการันตีจากใจคนที่เคยทำมาแล้วนะครับ ก็คือว่าการที่จะทำหรือว่าการที่จะลดน้ำหนักแบบนี้เนี่ยมันยากมากๆครับ มันยากจริงๆ และคุณต้องเป็นคนที่ใจแข็งและใจสู้มากๆเลยนะครับ อันนี้สำคัญครับ เพราะ 3-5 วันแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนปรับตัวอย่างยิ่งใหญ่ของเราเลยนะครับ จากเดิมกินเยอะขนาดนี้ แล้วมาพลิกอีกขั้นหนึ่งให้กินน้อยแค่นี้แน่นอนเราเนี่ยจะรู้สึกว่า ทุกๆอย่างมัน เหมือนโลกของเราได้พลิกแบบกลับตาลปัตรกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหลายหลายคนจะรู้สึกว่ามันยากมากและมันทรมานมาก ผมเองก็ทรมานมากๆ 3 วันแรกนี่แทบแย่เลยทีเดียว เพราะทำงานเนี่ยผมไม่ได้ทำงานแบบออฟฟิศนะครับ ตื่นเช้ามาทำงานนี่ปุ๊บตอนเย็นกลับ ผมทำถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทรหดแล้วก็หนักหน่วงมากๆ แต่พอผ่าน 3 วันแรกไปได้ เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ขอใช้คำนี้เราทำได้นี่ เอ้ยกูทำได้นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองถัดไปอีกสัก 2 วัน พอครบ 5 วันปุ๊บเนี่ยนะครับ บอกเลยครับว่าร่างกายของเรามันเริ่มปรับสภาพได้ และมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถทำได้ครับ สำหรับคนที่บอกนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับบอกว่าโอ้โหตอนกลางวันเนี่ยนะครับร่างกายเพลียมากๆท้องร้องโอ้โหโครกครากไม่มีสมาธิทำนู่นทำนี่ไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยครับว่าทั้งหมดนี้มันเป็นข้ออ้างที่คุณจะหาทางออกเพื่อที่จะได้ไม่ต้องลดน้ำหนักเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาอย่างนี้แต่ผมบอกคุณเลยนะว่าถ้าเกิดคุณทำได้มันคุ้มค่ามากๆคุณต้องเตือนตัวเองก่อนว่าเฮ้ย คุณหิวเพราะท้องคุณมันเรียกร้องหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะสมองคุณเรียกร้อง ลองคิดดูสิครับตอนที่คุณนอนคุณนอน 7-8 ชั่วโมงอ่ะทำไมคุณไม่เห็นกระวนกระวายหิวข้าวคุณไม่เห็นจะมีการเรียกร้องที่อยากจะกินนู่นกินนี่เลยคุณนอน 7-8 ชั่วโมงรวด โดยที่ไม่กินอะไรเลยคุณก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วทำไมตอนกลางวันตอนที่คุณมีสติอยู่เนี่ยแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ท้องร้องมากๆหิวโอ้โหแบบร่างกายมันอ่อนเพลียเหลือเกินทั้งหมดทั้งมวลที่คุณบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันยากร่างกายจะสูญเสียนู่นนั่นนี่มันเป็นข้ออ้างหรือเปล่า ต้องเตือนตัวเองไว้ตลอดนะครับอันนี้สำคัญมากๆ สังเกตตัวเองนะครับ ลองหันมองตัวเองหรือว่าลองส่องตัวเองในกระจกนะครับ ดูซิว่ามีเหนียงไหม มีแก้มไหม ตรงแขนนี่มันย้วยไหม ตรงพุงมีไหม ขาเขินนี่มันใหญ่โตอะไรขนาดไหนไหม นั่นแหละครับ คือสิ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณเนี่ยมีพลังงานสะสมที่รอการหยิบเอาออกมาใช้อยู่ การที่คุณไม่เอาอะไรเข้ามาใส่ร่างกายเลย อยู่โดยการที่ไม่กินอะไรเลยเนี่ยนะครับ เผลอๆเนี่ยคุณอยู่ได้เป็นอาทิตย์อยู่ได้เป็นเดือน มันไม่เหมือนกับน้ำนะครับ ถ้าคุณขาดน้ำ 2-3 วันคุณก็ตาย อันนั้นเป็นเรื่องจริง แต่พลังงานสะสมในร่างกายของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่รู้ตัวว่าอ้วน หรือว่ามีน้ำหนักมากเกินกว่ามาตรฐานเนี่ยนะครับ อันนี้แหละแปลว่าคุณเนี่ยยังมีพลังงานสะสมที่รอในการใช้ได้อยู่ หลายคนนะครับบอกว่าเฮ้ยลดปริมาณอาหารไปแล้ว แล้วทำไมน้ำหนักมันไม่ลดลงสักทีครับ หลายคนเนี่ยมองข้ามเรื่องราวของเครื่องดื่มไปครับ ไอ้พวกเครื่องดื่มโดยเฉพาะอย่างกาแฟชาอะไรต่างๆเนี่ยครับ น้ำอัดลมพวกนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าน้ำตาลเยอะมากๆ หลายต่อหลายคนบอกว่าเฮ้ยติดกาแฟบอกว่าต้องกินกาแฟมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆทำให้เราตื่น หลายคนบอกว่าโอ้ฉันติดชา ฉันต้องกินชาเพราะฉันต้องการคาเฟอีนนู่นนั่นนี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอคุณไปกินกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล กาแฟชงตามปกติเนี่ยหรือว่าชาที่เอาไปต้มกับน้ำร้อนตามปกติ หรือว่ากินชาที่แบบเป็นชาเย็นแต่ไม่มีน้ำตาลเลยเนี่ยทำไมคุณบอกคุณกินไม่ได้ อันนั้นมันก็มีคาเฟอีนแบบเพียวๆเลยนะครับ คุณต้องลองแยกแยะก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วคุณติดคาเฟอีนหรือคุณติดน้ำตาลครับ ลองคิดดูนะครับ คนบางคนเนี่ยพอหยุดกินพวกน้ำอัดลม หรือว่าพวกเครื่องดื่มที่เน้นน้ำตาลเยอะๆเนี่ยนะครับ หยุดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ น้ำหนักเนี่ยหล่นลงมาฮวบเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากที่เราตั้งใจนะครับลดน้ำหนักนะฮะอย่างแบบมีระเบียบวินัยอย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับ ผลของมันออกมาเป็นยังไงครับแต่สำหรับผมเองผมลดน้ำหนัก ขอใช้คำว่าลดน้ำหนักแบบ hardcore แล้วกัน เพราะบางทีเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยทานไม่เกินวันละ 500 แคลอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็จะหยิบเอาไขมันหรือว่าพลังงานส่วนเกินเนี่ยเอาออกมาใช้เยอะ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะครับน้ำหนักจะลงประมาณ 0.5 กิโลกรัมนั่นเองหรือว่าประมาณครึ่งกิโล แต่สำหรับคุณผู้ชมที่จะลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดไม่ hardcore อย่างผมก็ให้อยู่กันที่วันหนึ่งไม่ได้กินเกินวันละ 1,000 แคลอรี่ วันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะลดประมาณ 0.2 กิโลนั่นเอง 5 วันติดต่อกันเนี่ยนะครับน้ำหนักคุณเนี่ยจะลงไป 1 กิโลเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือคุณเนี่ยจะต้องชั่งน้ำหนักทุกวัน อย่าลืมว่าตาชั่งดิจิตอลตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนซี้ของเราในทุกๆวันเลยนะครับ ชั่งทุกวันครับเพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงน้ำหนักลงไปเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเฮ้ยน้ำหนักมันลงไปแค่นิดเดียวทำไมปกติมันต้อง 0.2 นี่ แล้วทำไมวันนี้มันลงไปแค่ 0.1 เป็นเพราะคุณทานอะไรเพิ่มมากขึ้นไปจากเดิมหรือเปล่า คุณจะได้สังเกตได้ว่าในวันที่ผ่านมาคุณทานอะไรไป วันต่อๆไปคุณจะได้ไม่ทำ และเป็นการเตือนตัวเองด้วยนะครับว่าถ้าลงเป็นแค่ 0.1 หรือว่า 0.05 อะไรแบบนี้เนี่ย แปลว่าคุณยังพยายามไม่เพียงพอนะครับ บางคนนะครับถามว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงเวลาลดน้ำหนักเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายได้หรือเปล่า อันนี้ผมบอก จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่าไม่ต้องออกดีกว่าครับ เพราะการที่คุณจะไปออกกำลังกายเนี่ยนะครับ1คุณก็จะมีการใช้พลังงานซ้ำเติมร่างกายเข้าไปอีกหลังจากที่มันเนี่ยโอ้โหต้องดึงเอาพลังงานส่วนเกินอื่นๆเนี่ยออกมาใช้ด้วย ร่างกายของคุณมันจะอ่อนเพลียครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องครับถ้าเกิดคุณอยากจะออกกำลังกายนะครับผมรู้สึกว่าเอาไปออกกำลังกายในช่วงเวลาที่คุณควบคุมน้ำหนักดีกว่าหลังจากที่คุณลดน้ำหนักลงมาเรียบร้อยแล้ว วันปกติของคุณถ้าเกิดคุณอยากจะให้ร่างกายคุณแข็งแรงมีการ สูบฉีดของเลือดอะไรมากขึ้นเนี่ยเดินขึ้นลงบันไดอาจจะใช้เวลาในการเดินจากสถานที่นั้นสถานที่นี้เพิ่มมากขึ้นแค่นั้นก็พอละครับไม่ต้องถึงขั้นไปเข้าโรงยิมไปออกกำลังกายไปเตะบอลไม่ต้องครับลดน้ำหนักคือลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักค่อยไปควบคุมหลังจากที่น้ำหนักลงมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะจากกันนะฮะในคลิปนี้นะครับขอฝากไว้อีกหนึ่งทริคอีกหนึ่งเคล็ดลับแล้วกันนะครับถ้าคุณตัดสินใจมุ่งมั่นแล้วว่าคุณจะลดน้ำหนักนะครับคุณไม่ต้องบอกใครนะครับว่าคุณลดน้ำหนัก ไม่ต้องเป่าประกาศเลยครับว่าฉันจะลดน้ำหนักแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ต้องไปเป่าประกาศทั้งใน Facebook ไม่ต้องอยู่ที่ทำงานอยู่กับเพื่อนๆแล้วฉันจะต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันลดน้ำหนักเพื่อนชวนไปกินนั่นไปกินนี่ไม่ต้องบอกว่าโอ้ยฉันลดน้ำหนักอยู่เพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาทั้งคนรอบข้างของคุณนะครับก็คืออย่างเพื่อนคุณชวนไปกินข้าวคุณบอกว่าลดน้ำหนักอยู่เขาจะบอกโอ๊ยลดทำไมนู่นนั่นนี่ทำไมแค่นี้ก็ดูดีแล้วชอบแบบนี้อยู่แล้วลดไปอีกเดี๋ยวก็ดูโทรมท้ายสุดคุณก็จะไม่ได้ลดครับเพราะเพื่อนก็จะชักชวนคุณไปเวลาคุณพ่อคุณแม่ได้ยินปุ๊บว่าคุณลดน้ำหนักเขาก็จะแบบโอ้ไม่ได้นะลูกแม่รักลูกนู่นนั่นนี่โอ้โหรับไม่ได้ถ้าลูกจะสู้ผอมอันนี้ไม่ได้เลยห้ามไปบอกใครครับเก็บไว้เงียบๆกับตัวเองมุ่งมั่นทำกับตัวเองก็พอครับและที่สำคัญที่สุดหลายต่อหลายคนในช่วงวัยทำงานหรือในวัยเรียนอย่าง มหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับเพื่อนมักจะชวนไปสังสรรค์ คุณต้องมีข้ออ้างเยอะแยะมากมายเตรียมไว้เลยครับที่คอยบอกเพื่อนคุณหรือคนรู้จักของคุณนะครับว่าคุณไม่สามารถไปร่วมสังสรรค์เหล่านั้นได้ อาจจะบอกไปเลยก็ได้ว่าตอนนี้ป่วยอยู่ ตอนนี้หมาที่บ้านไม่สบายอาจจะบอกไปก็ได้ว่าช่วงนี้คุณแม่เป็นห่วงมากๆ เกรงใจท่าน ไม่สามารถออกไปกับเราได้นะขอเวลานิดหน่อยเดี๋ยวหลังจากผ่านช่วงนี้ไปแล้วเดี๋ยวฉันจะไปสังสรรค์กับแกนะอะไรเงี้ยเตรียมหลากหลายเหตุผลเป็นร้อยเป็นพันเหตุผลไว้เลยครับที่จะบอกปฏิเสธเพื่อนนะครับไม่ต้องห่วงว่าคุณเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันปิดบังอะไรเพื่อนหรือเปล่าปิดบังไปเลยครับไม่ต้องบอกเพื่อนไม่ต้องบอกคนรู้จักว่าคุณลดน้ำหนักอย่าให้เขามาห่วงคุณเพราะถ้าเขาเป็นห่วงคุณขึ้นมานะครับคุณก็จะไม่ยอมผอมลงสักทีละครับอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ไม่อยากให้คุณเนี่ยไปสังสรรค์กับเพื่อนเนี่ยเพราะอะไรเพราะเหล้าเบียร์มันอ้วนนะครับแล้วยิ่งกินเยอะเท่าไหร่ยิ่งมันเท่าไหร่ยิ่งแดนมากขึ้นเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าคุณแดนไปแล้วมันช่วยเผาผลาญนะครับยิ่งแดนมากขึ้นคุณดื่มมากขึ้นมันก็ยิ่งอ้วนมากขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยการที่คุณดื่มเหล้าดื่มเบียร์เยอะเนี่ยร่างกายของคุณมันก็ทรุดโทรมใช่ไหมทรุดโทรมปุ๊บไอ้ระบบการเผาผลาญอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีผลการ burn การลดน้ำหนักของคุณเนี่ยมันก็จะ ประสิทธิภาพมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ไม่ใช่ถ้าเป็นไปได้คุณต้องไม่ไปสังสรรค์คุณต้องไม่ไปกินเหล้าเข้าใจไหม เอาละครับ ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นและโชคดีกับการลดน้ำหนักของคุณนะครับ ย้ำอีกครั้ง อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ถ้าคุณมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นมากพอ และรู้สึกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะทำให้สภาพชีวิตของคุณมันดีขึ้น คุณภาพชีวิตของคุณต้องดีขึ้นด้วย สุขภาพจิตของเราเนี่ยมันต้องดีขึ้นด้วย ถ้าคุณมุ่งมั่นมากพอ รับรองว่าคุณทำได้ครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับ ไม่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะร้อยทั้งร้อยเนี่ยไอ้พวกที่ประกาศว่าตัวเองจะลดน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักแม่งไม่ลดนะ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะว่าร้อยทั้งร้อยเวลาประกาศให้คนรอบข้างรู้เนี่ยหรือว่าไปบอกคุณนู้นคุณนี้เนี่ยนะเป่าประกาศทีไรไม่เคยผอมครับ เพราะฉะนั้นเก็บไว้เป็นความลับของคุณและทำด้วยตัวคุณเอง สู้กับตัวคุณเองพอจบ